ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าเรื่องที่มันเป็นไวรัลของเมืองหาดใหญ่เมื่อวานนี้นะครับที่มีการตีเส้นจราจรถนนศรีภูวนาถในเมืองหาดใหญ่แต่แถวสี่แยกไทยอาคารอ้อมแผงเหล็กขึ้นฟุตบาทเหมือนกับงูเลื้อยเลยครับน่าว่า ไม่ทีวีสักช่องไม่สักเพจนะครับที่ไม่ออกข่าวนี้เถื่อนไปทั้งประเทศเลยครับล่าสุดในวันนี้นะครับทีมงานตัวพ่อได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าได้มีการปรับปรุงแก้ไขและก็ตีเส้นจราจรให้เป็นเส้นตรงตามปกติแล้วนะครับโดยทางผู้รับเหมาได้มาแก้ไขตั้งแต่ช่วงเย็นและก็เริ่มตีเส้นใหม่เมื่อคืนนี้โดยยกแผงเหล็กที่ขวางอยู่ออกและก็ตีเส้นใหม่นะครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องตีเส้นอ้อมแผงเหล็กนะครับเพราะว่าตอนที่มาตีเส้นผู้รับเหมาบอกว่าพาเครื่องมือมาไม่พร้อมครับและก็มียางมะตอยทับฐานเหล็กอยู่จึงยกไม่ขึ้นเอาออกไม่ได้ก็เลยคิดง่ายไปหน่อยครับตีเส้นอ้อมๆมันซะเลยครับงานนี้พลาดเลยครับพลาดเลยกลายเป็นช่างในตำนานไปเลยครับ